สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นพระผงจักรพรรดินะครับหลวงตาม้าวัดถ้ำเมืองนะ ครับผมเป็นพิมพ์หลวงปู่ดู นะครับเป็นหลวงปู่ดู่นาคปกนะครับผม ข้างหน้าก็เป็นหลวงปู่ดู่แล้วก็ทาง นะครับ ทางสระท่านก็นะครับใส่ยันดวงยันดวงมีเรื่องเล่านะฮะ ก็คือสมัยหลวงปู่ดู่นะท่าน ยังมีสังขารอยู่ก็มีโหรหลวงมาที่วัด นะครับมาวัด ประดู เอาสแกนะครับหลวงปู่ดู่สแกมาวัดสแกนะครับผม แล้วมาดูดวงหลวงปู่ดู่แล้วก็ตกใจนะครับไม่มีใครเป็นดวงอย่างท่านเพราะว่าท่านเป็นดวง พุทธเจ้าอนาคตนะที่จะมาบังเกิด จากนั้นก็ปิดเกิดดวงธรรมดาฉะนั้นศิษย์สายหลวงปู่ดู่เนี่ยก็จะ มีการเล่าขานมีการทำวัตถุมงคลที่เกี่ยวกับนะครับเป็นดวงอย่างหลวงตาม้าท่านก็ทำ นะครับ พระผงจักรพรรดินะครับซึ่ง มีเรื่องของยันดวงเยอะหลายพิมพ์หลายแบบ นะครับหลายพิมพ์หลายแบบนะครับเวลาแกะออกมาเนี่ยก็จะมอง นะครับมองก็คล้ายทั้งหลวงปู่ดู่หลวงปู่ทวดนะฮะก็คือ ทางของความเชื่อของศิษย์นะฮะสายนี้ก็เชื่อว่าท่านเป็นองค์เดียวกัน นะครับ พระผงจักรพรรดิของหลวงตาม้าวัดถ้ำเมืองนาท่านก็ทำจากผงศักดิ์สิทธิ์นะครับของหลวงปู่ดู่พระผงจักรพรรดิของผงเก่าหลวงปู่ดู่นะครับผงจักรพรรดิพระผงกูเก่านะครับ น้ำมนต์จักรพรรดิพระผงกูต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็วัตถุมงคลต่างๆเวลาท่านเมื่อก่อนไปไหนมาไหนนะท่านก็จะเก็บมวลสารวัตถุมงคลวัตถุต่างๆนะครับแล้วก็มาทำสร้างพระ นะครับบางองค์ก็จะมีพระธรรมธาตุเสด็จอย่างองค์นี้นะฮะมีพระธรรมธาตุเสด็จ ทางร้านก็จะคัดแต่เฉพาะที่มีพระธรรมธาตุเสด็จมาบริการลูกค้านะครับเนี่ย มีแบบ นี่เป็นด้านหลัง ก็ เอาไปเลี่ยมแล้วก็สวดคาถาจักรพรรดิดีนะครับผมทำให้จิตรวม นะครับ จิตรวมถึงพระได้เร็ว นะครับ อย่างที่เป็นสิ่งที่ล่ำลือนะเรื่องของวัตถุมงคลของหลวงปู่ดู่นะครับก็จะนำมาเรื่องโชคลาภทำมาค้าขายดีนะครับผม ถ้าลูกค้า ท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งท่านจะไม่พลาดนะครับทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ